ชาวบ้านป่าคนนึงอ่ะม้าป่าแกหายไป มีคนมาบอกว่าแกโชคร้าย แกบอกมันไม่แน่ โชคร้ายหรือโชคดีมันยังไม่แน่หรอก สักพัก ม้าป่าตัวนั้นก็พาตัวเมียกลับมา ชาวบ้านก็บอกอุ๊ยโชคดีจัง มีม้าแถมกลับมาอีกตัวหนึ่ง แกก็บอกว่าเอ้ยมันก็ไม่แน่หรอก แล้วพอไม่นานหลังจากนั้น ลูกชายแกก็ไป ไปนั่งม้าตัวนั้นเพราะม้าป่านอน ปรากฏว่ามันก็พยศ ลูกชายก็ตกหลังม้า ชาวบ้านก็มาแสดงความเสียใจใหญ่เลย แล้วก็ แกก็ลุงแกก็ยังบอกเหมือนเดิมว่าก็ไม่แน่หรอกว่าจะโชคดีหรือโชคร้ายมันยังไม่แน่เนาะ ไม่นานหลังจากนั้นมีการ มีสงครามทางทางการก็เกณฑ์เอาคนจะไปรบ ลูกชายก็เลยรอดจากการถูกเกณฑ์ทหารยังได้อยู่กับพ่อกับแม่เพราะว่าลูกชายขาเดี้ยง ฉะนั้นประเด็นที่อาตมาเล่าเมื่อกี้ก็คือเวลาเหตุอะไรเกิดขึ้นเนี่ย บางอย่างเนี่ยก็จะมีมันมันจะพูดไม่ได้ว่าดีหรือร้ายกันแน่ ถ้ารู้จักใช้ปัญญาพิจารณามันอาจจะนำสิ่งดีๆมาก็ได้ญาติโยมบางท่านที่ติดโควิด มองอาจจะเหมือน เหมือนแบบโชคโชคไม่ดี แต่ด้านหนึ่งเราก็จะเห็นน้ำใจของคน เราจะเห็นจิตใจของเราและด้านหนึ่งถ้าเกิดทุกอย่างเป็นไปด้วยดีเรียบร้อย เราก็จะมีภูมิคุ้มกัน ที่โอเค ใช่ไหมฮอนฉะนั้น ด้านหนึ่งอาจจะต้องชวนจริงๆในเมื่อสถานการณ์มันมันแก้อะไรไม่ได้ เราก็อาจจะต้องใส่แว่นเขียวมอง แล้วถ้าเกิดมันแก้ได้ ลองใช้ใส่แว่นขาวมองแล้วแก้ไขไปให้ถึงปัญหานะครับ แอบชอบอันนี้น้องออน แคปมาดีมากเลย คิดว่าตัวเองโชคดีหรือโชคร้ายให้ดูไปก่อน หากคิดว่าโชคดีอย่าประมาท หากคิดว่าโชคร้ายอย่าจิตตกอย่าขุ่นมัวอย่าท้อแท้อย่าน้อยใจในโชคชะตาตัวเอง อาจจะมาซึ่งสิ่งดีๆบางอย่าง ก็ได้ หลวงพ่อสมเด็จพระโฆษาจารย์ปอประยุตโต ท่านเคยให้คติสอนใจไว้ว่า คนฉลาดทำเคราะห์ให้เป็นโอกาส แต่คนประมาททำโอกาสให้เป็นเคราะห์ เจอวิกฤตจะเลือกวิวัฒน์หรือวิบัติ อันนี้เป็นหนังสือเล่มหนึ่งของท่านเลยนะอาจารย์พร เจอวิกฤตจะเลือกวิวัฒน์หรือวิบัติ เวลาเจอวิกฤตอะไรก็แล้วแต่ถ้าท้อแท้ท้อถอยทุกอย่างก็แย่ไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดใช้ปัญญามองใส่แว่นเขียวใส่แว่นขาวมันอาจจะเป็น โอกาสในการสร้างสรรค์สิ่งดีงามแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่างก็ได้